โรงเรียนวัดลาดปลาดุก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 99/99 หมู่ 6 เทศบาลเมืองบางรักพัฒนา อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี มีพื้นที่ทั้งหมด 5 ไร่ ซึ่งได้รับการบริจาคจากคุณสำรวย คุณพวง รัตนพรินทร์ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันบริหารงานโดย นายสุภชัยภูมิรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลาดปลาดุก และรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลาดปลาดุกอีก 3 ท่านได้แก่ 1. นางอัญชลีพรไทยทุ่งฉิน รับผิดชอบงานฝ่ายบริหารงานวิชาการ 2. นางสาวประไทยเพิ่มฉลาด รับผิดชอบงานฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และฝ่ายบริหารงานบุคคล 3. นายศักดิ์ชัยจรมั่งนอก รับผิดชอบงานฝ่ายบริหารงานทั่วไป
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศกำกับติดตามการบริหารจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนวัดลาดปลาดุกมีการบริหารจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านกายภาพ โรงเรียนมีพื้นที่อาคารสนับสนุนการบริการให้เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขและมีพื้นที่โควิดฟรีโซน โดยโรงเรียนวัดลาดปลาดุกมีการดำเนินงานตาม 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้ม และโรงเรียนมีการจัดทำแผนการบริหารจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อีกทั้งยังมีการทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆรอบบริเวณโรงเรียน รวมถึงการพ่นยาฆ่าเชื้อในบริเวณห้องต่างๆอีกด้วย มีการจัดตั้งจุดคัดกรองก่อนเข้าบริเวณโรงเรียน การจัดห้องพยาบาลและห้องปฏิบัติการอื่นๆ เพื่อให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ โรงเรียนมีพื้นที่อาคารเพื่อจัดการเรียนการสอนให้เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข และมีพื้นที่โควิดฟรีโซน โดยมีการดำเนินงานตาม 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม 6 มาตรการเพิ่มเติม เพื่อรองรับการระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการจัดพื้นที่ อาคาร ห้องเรียนตามมาตรการ การเว้นระยะห่าง และมีการกำหนดให้ดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด รวมถึงมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ ด้านที่ 2 ด้านการมีส่วนร่วม โรงเรียนวัดลาดปลาดุกมีการดำเนินการประชุมหารือร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับคณะกรรมการสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน โดยมีมติเห็นชอบร่วมกัน ในการจัดพื้นที่การเรียนการสอนในรูปแบบ Sandbox Safety Zone in School ด้านที่ 3 ด้านการประเมินความพร้อมสู่การปฏิบัติของโรงเรียน โรงเรียนวัดลาดปลาดุกผ่านการประเมินความพร้อม ผ่านไทยสต็อปโควิดพลัส โรงเรียนมีที่แยกกักตัวของโรงเรียนหรือพื้นที่อื่นที่มีความเหมาะสม โดยมีการจัดสถานที่พักคอยสำหรับนักเรียนและบุคลากรที่มีอาการป่วย บริเวณห้องพยาบาลโดยการแยกตัวนักเรียนออกจากกลุ่มเพื่อนและติดต่อผู้ปกครองมารับกลับบ้าน โรงเรียนมีการติดตามควบคุมดูแลการเดินทางระหว่างบ้านกับโรงเรียนอย่างเข้มข้น โดยหลีกเลี่ยงการสัมผัสในพื้นที่ต่างๆตลอดเส้นทาง ซึ่งโรงเรียนวัดลาดปลาดุกจัดทำสมุดบันทึกการเดินทางกลับบ้านของนักเรียนทุกระดับชั้น โดยจัดให้มีจุดรับส่งนักเรียนกลับบ้านให้ถึงมือผู้ปกครองอย่างปลอดภัยที่หน้าบริเวณโรงเรียน เรียนจัดพื้นที่หรือบริเวณให้เป็นจุดคัดกรองที่เหมาะสม จัดจุดรับส่งอาหารหรือจุดเสี่ยงอื่น โรงเรียนวัดลาดปลาดุกจัดให้มีจุดคัดกรองหน้าบริเวณประตูโรงเรียนได้แก่ การใส่แมส การวัดอุณหภูมิ การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ มีการกำหนดให้บุคลากรปฏิบัติหน้าที่คัดกรองทุกคนที่เข้ามาบริเวณโรงเรียน มีการจัดจุดรับอาหาร เพื่อให้ครูประจำชั้นรับอาหารนำให้นักเรียนรับประทานบนห้องเรียนเพื่อลดความแออัด โรงเรียนมีระบบแผนการรับการติดตาม ประเมินความพร้อม บูรณาการร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับกระทรวงสาธารณสุข ทั้งช่วงก่อนและระหว่างดำเนินการ โดยมีการประเมินความพร้อมผ่านไทยสต็อปโควิดพลัสก่อนการเปิดเรียน และมีการรายงานข้อมูลผ่านระบบรายงานออนไลน์ต่างๆ อีกทั้งยังมีการทำความสะอาด บริเวณโรงเรียนและในห้องเรียน รวมถึงการทำแผนเผชิญเหตุ เพื่อรองรับความเสี่ยงอีกด้วย ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา
จากการสำรวจการรับวัคซีนของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสดังนี้ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับวัคซีน 1 เข็มจำนวน 4 คน คิดเป็นร้อยละ 5.00 ได้รับวัคซีน 2 เข็มจำนวน 20 คน คิดเป็นร้อยละ 25.00 ได้รับวัคซีน 3 เข็มจำนวน 50 คน คิดเป็นร้อยละ 62.50 สรุปผลการสำรวจข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับวัคซีนทั้งสิ้น 74 คน คิดเป็นร้อยละ 92.50 และจากการสำรวจการรับวัคซีนของนักเรียนโรงเรียนวัดลาดปลาดุก ซึ่งได้รับวัคซีนดังนี้ 1. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับวัคซีน 1 เข็มจำนวน 17 คน คิดเป็นร้อยละ 15.31 ได้รับวัคซีน 2 เข็มจำนวน 29 คน คิดเป็นร้อยละ 26.12 จำนวนนักเรียนที่มีอายุไม่ถึงเกณฑ์ในการรับวัคซีนจำนวน 43 คน คิดเป็นร้อยละ 38.34 2. นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับวัคซีน 1 เข็มจำนวน 87 คน คิดเป็นร้อยละ 32.46 ได้รับวัคซีน 2 เข็มจำนวน 153 คน คิดเป็นร้อยละ 57.09 และนักเรียนที่ไม่ประสงค์รับวัคซีนจำนวน 17 คน คิดเป็นร้อยละ 6.34 นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการสำรวจการฉีดวัคซีนของผู้ปกครอง นักเรียนโรงเรียนวัดลาดปลาดุก ซึ่งผู้ปกครองได้รับการฉีดวัคซีนดังนี้ จำนวนสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 5,940 คน จำแนกข้อมูลการฉีดวัคซีนได้ดังนี้ 1. จำนวนสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนได้รับวัคซีน 1 เข็ม จำนวน 2,091 คน คิดเป็นร้อยละ 35.20 2. ได้รับวัคซีน 2 เข็มจำนวน 2,883 คน คิดเป็นร้อยละ 48.54 3. ได้รับวัคซีน 3 เข็มจำนวน 248 คน คิดเป็นร้อยละ 4.17 จำนวนสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนที่มีอายุไม่ถึงเกณฑ์ในการรับวัคซีนจำนวน 1,567 คน คิดเป็นร้อยละ 26.38 จำนวนสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนทั้งห้องเรียนที่ไม่ประสงค์รับวัคซีนจำนวน 614 คน คิดเป็นร้อยละ 10.34 และจากการสำรวจการอนุญาตให้นักเรียนมาเรียนในรูปแบบออนไซต์ในวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 สรุปผลการสำรวจได้ดังนี้ ผู้ปกครองอนุญาตให้นักเรียนมาเรียนในรูปแบบออนไซต์จำนวน 865 คน คิดเป็นร้อยละ 73.55 และผู้ปกครองที่ไม่อนุญาตให้นักเรียนมาเรียนในรูปแบบออนไซต์จำนวน 311 คน คิดเป็นร้อยละ 26.45
โรงเรียนได้จัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด โดยจัดเตรียมชุดตรวจคัดกรอง ATK ในวันแรกของการเปิดภาคเรียน โดยโรงเรียนจัดทำโครงการค้นหาคัดกรองเชิงรุกด้วยชุดตรวจโควิด ATK โดยมีการให้ครูอนามัย ประสานกับเจ้าหน้าที่รพ.สต.วัดลาดปลาดุก เพื่อนำมาใช้ตรวจนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวัดลาดปลาดุก นักเรียน ครู และบุคลากรในโรงเรียนจัดทำกิจกรรมรูปแบบ Small Bubble และหลีกเลี่ยงการจัดทำกิจกรรมข้ามกลุ่ม โดยทางฝ่ายวิชาการได้กำหนดปฏิทินการเรียนแบบสลับกลุ่ม AB งดเว้นการรวมกลุ่มใหญ่ ทั้งวิชาลูกเสือ เนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมวิถีพุทธ และการเข้าแถวหน้าเสาธง เน้นกิจกรรมกลุ่มย่อย จำกัดจำนวนคน เพื่อควบคุมความเสี่ยงในการติดเชื้อ โรงเรียนวัดลาดปลาดุก ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ในระดับชั้น ป.6 ถึงม.3 และรูปแบบ On Demand และ On Hand หรือแบบผสมผสาน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้น ป.6 ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โรงเรียนวัดลาดปลาดุก เตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนออนไซต์ของระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 โดยมีการจัดทำแผนการเปิดเรียนและเพื่อรองรับการเปิดเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ทางโรงเรียนวัดลาดปลาดุก ได้มีแผนดำเนินการให้ครูเวรประจำวันทำแบบประเมินผ่านโปรแกรมไทยเซฟไทยทุกวัน และมีการทำแบบสอบถามครูและบุคลากรข้อมูลรายวันป้องกันความเสี่ยงของครูและบุคลากรโรงเรียนวัดลาดปลาดุก โดยให้มีการสแกน QR Code ไทยชนะ การตรวจคัดกรองหาเชื้อโดยให้มีการสุ่มตรวจ ATK นักเรียน ครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับสถานศึกษาเป็นระยะ โดยทางโรงเรียนจัดทำหนังสือราชการเชิญเจ้าหน้าที่ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลวัดลาดปลาดุกมาทำการตรวจคัดกรอง โรงเรียนวัดลาดปลาดุกได้ปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคลอย่างเข้มข้นได้แก่ 6 มาตรการหลัก และ 6 มาตรการเสริม โดยดำเนินการตาม 6 มาตรการหลักได้แก่ 1. Distancing การเว้นระยะห่าง ได้กำหนดการเว้นระยะห่าง โดยกำหนดบริเวณทางเดินที่นั่งภายในศาลา รวมถึงบริเวณต่างๆบนอาคารเรียน 2. Mask wearing โรงเรียนได้รับการอนุเคราะห์จากผู้มีอุปการะคุณมอบหน้ากากอนามัยและเฟสชิลด์ให้กับนักเรียน โดยได้เน้นให้นักเรียนสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือเฟสชิลด์ตลอดเวลา 3. Hand washing โรงเรียนได้รับการอนุเคราะห์จากเทศบาลเมืองบางรักพัฒนา โดยจัดเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์มาจัดกิจกรรมและให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา และวิธีการป้องกันการปฏิบัติตนโดยการล้างมือบ่อยๆให้ถูกวิธี 7 ขั้นตอน 4. Testing คัดกรองวัดไข้ โรงเรียนได้จัดให้มีจุดบริการคัดกรองและวัดไข้สำหรับนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาและผู้ที่มาติดต่อกับทางโรงเรียน 5. Reducing โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนออนไซต์แบบแบ่งกลุ่ม A กลุ่ม B โดยจำกัดนักเรียนต่อห้องเรียนไม่เกิน 25 คน 6. Cleaning โรงเรียนจัดให้มีเจลแอลกอฮอล์ น้ำยาฆ่าเชื้อ น้ำยาถูพื้น สำหรับการทำความสะอาดอย่างเพียงพอ นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากเทศบาลเมืองบางรักพัฒนา และเทศบาลเมืองพิมลราช ในการบริการรถน้ำเพื่อล้างทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน การดำเนินงานตาม 6 มาตรการเสริม ได้แก่ 1. การดูแลตนเอง โดยให้นักเรียนทุกคนนำภาชนะใส่อาหาร เตรียมแก้วน้ำหรือขวดน้ำดื่มมาเอง การใช้ช้อนส่วนตัว การกินอาหารที่สุกใหม่และมีภาชนะปิดอาหาร โรงเรียนวัดลาดปลาดุก ได้จัดให้มีระบบสแกน QR Code ของไทยชนะ เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองนักเรียนได้สแกนเมื่อต้องมาติดต่อทางโรงเรียน มีการเช็คสำรวจตรวจสอบ บุคคลหรือนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง การกักกันตนเอง เมื่อพบว่านักเรียนหรือบุคลากรสัมผัสหรืออยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่มีการระบาดของโรค ให้กักกันตนเองเป็นเวลา 14 วัน โรงเรียนวัดลาดปลาดุก ปฏิบัติตามแนวทาง 7 มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษาไปกลับอย่างเคร่งครัด โดยมีการประเมินความพร้อมก่อนเปิดเรียน มีการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มในแบบ Small Bubble มีการจัดระบบการให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลอาหารและหลักโภชนาการ จัดให้มีแผนเผชิญเหตุและมีการซักซ้อมอย่างเคร่งครัด มีการจัดทำแผนการบริหารจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และมีการควบคุมดูแลการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน โดยให้นักเรียนบันทึกลงในแบบบันทึกการเดินทาง โรงเรียนวัดลาดปลาดุก มีการประเมินความพร้อมผ่านไทยสต็อปโควิดพลัสก่อนกำหนดการเปิดเรียน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดเรียนแบบออนไซต์ ขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศกำกับติดตามการบริหารการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ขอบคุณค่ะ